สวัสดีสวีดัดเด้อครับผมนะครับ มื้อนี้เป็นวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้คีย์บอร์ดเขามาใหม่ นะครับ ตัวนี้จิขายให้ถึกๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเล่นได้ปกติทุกฟังก์ชันเด้อพี่น้อง ตัวนี้สภาพอาจสิบ่ค่อยงามแน่ปานใดนะครับ แต่ว่าเล่นได้ปกตินะครับ มีร่องรอยการขีดข่วนแน่เด้อพี่น้องเด้อสิพาเบิ่งสภาพรอบเครื่องนะครับ พี่น้องเห็นบ่หม้องนี้นะครับ หม้องนี้เด้อ เบิ่งสภาพรอบเครื่องไปแล้วก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งรีวิวกดเบิ่งนะครับ เห็นบ่พี่น้อง อาจจะมีรอยแน่นะครับ ตาม body เด้อพี่น้อง เห็นชัดเจนบ่ เอา ยังเบิ่งข้างหลังนะครับ บ่าวตาพาเบิ่ง ชัดเจนไปเลยนะครับว่าสภาพเครื่องเป็นแบบไหนนะครับ ก็ถือว่าสภาพก็บ่ได้ว่างามปานใดดอกพี่น้องนะครับบ่ดีนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันใช้ได้ปกติทุกอย่างเสียงก็ดีนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ตรงนี้เพิ่นติด พลาสติกไว้นะครับย่านฝุ่นมันเข้านะครับ เคลือบพลาสติกไว้นะครับ เบิ่ง body นะครับ คีย์กับริมนะครับริมนะครับอ่ะ เบิ่งไป จะซ่าน้ำกันครับ อ่ะมาเบิ่งหม่องนี้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งไปน้ำกันเลยนะครับ ได้เห็นชัดเจนนะครับ กี่บ่ได้ว่ากันใดเนาะพี่น้องเนาะบ่าวตาขายของกับ ให้พาพี่น้องเบิ่งกันชัดเจนนะครับ อันนี้ลูกค้าเพิ่นเขียนไว้เลยนะครับจังหวะ หนึ่งสองสามจังหวะหยังเสียงอีหยังเพิ่นใส่ไว้ให้นะครับ บางเที่ยบ่าวตาก็จะไปแก้เสียงบ่ให้มันตรงบางจังหวะบางเสียงนะครับ นี่เด้อพี่น้องเด้ออ่ะเปิดเครื่องอ่าเบิ่งด้านข้างฝั่งนี้นำแน่นะครับอ่ะ นี่นะครับ เห็นบ่ชัดเจนบ่พี่น้อง สภาพอาจจะมีร่องรอยขีดข่วนมีห้อยมีขูดมีขีดแน่พี่น้อง แต่ว่า บอกเลยว่าสภาพอ่า body ข้างในเสียงดีนะครับ คุณภาพเสียงดีลำโพงยังตึบๆอยู่เลยนะครับ ความคมชัดจอก็ใส่ได้ปกติชัดเจน พวกปุ่มพวกหยังต่างๆนี่ก็ปกตินะครับอ่ะเปิดเครื่องนะครับ เปิดปุ๊บเบิ่งหน้าจอครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เจนบ่ปรับจอปรับความสว่างได้เสียบไมค์ร้องเพลงก็ได้เด้อรุ่นนี้ YAMAHA PSR นี่ครับรุ่นนี้ เอส เก้าหนึ่งศูนย์เด้อพี่น้อง เห็นบ่ชัดเจนบ่พี่น้อง จอบ่เป็นหยังเด้อครับนี่เห็นบ่ บ่ได้เป็นหยังเลยนะครับนี่ นี่ฮะ กดผ้ากดเบิ่งก็ได้นะครับ นี่ครับไฟขึ้นนี่ เห็นบ่พี่น้อง ใส่ได้เห็นบ่นี่ ครับมันขึ้นน้ำจังหวะบางทีจังหวะมันบ่มีมันก็เลยบ่ขึ้นนะครับ เราต้องเปิดนะครับ อ่ะ บอกพี่น้อง นี่ ติด เห็นบ่ ติดครับอันนี้บ่ได้ใส่เสียงนะครับมันก็เลยบ่มีไฟนะครับ เห็นบ่นี่ นี่ นี่ ติดครับติดทุกตัวครับพี่น้องนี่ นี่ เห็นบ่ นี่เอา เบิ่งไปนำกันเด้อ ครับ นี่ เบิ่งไปพร้อมกันเลยครับก็มีติดแน่บ่ติดแน่ก็มีนะครับนี่นี่ นี่ครับอ่ะ นี่แต่ว่าใส่ได้ครับหน้าจอมันเด้งอยู่ครับจังไฟมันบ่ติดจังซี่หน้าจอมันเด้งอยู่ครับเห็นบ่พี่น้อง เออนี่เห็นบ่ครับนี่นี่ นี่ตัวนี้ก็บ่ติดแต่ว่าหน้าจอมันเด้งครับ อืมอ่ะ มาเบิ่งหม่องนี้นะจิ้มเบิ่งครับปึ๊บอ่ะขึ้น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  ครับแถบดำขึ้น เห็นบ่พี่น้อง อ่ะกด ออกหน้าจอปกตินะครับเห็นบ่ ใส่ได้มาเบิ่งความเร็ว tempo นะครับเห็นบ่เปิดแล้วก็หมุนวงล้อเบิ่ง ใส่ได้ครับเบิ่ง transpose นะครับ นี่ได้ครับ ใส่ได้ปกติ นี่ อ่ะเบิ่ง มองนี่ ครับเห็นบ่เบิ่งหน้าจอพร้อมเบิ่งไฟไปพร้อมครับตัวนี้ มันบังเอา ติดติดครับนี่ติดนี่ นี่เอา คิดว่าจะไหนอีกวะทีนี้เอา เห็นบ่พี่น้อง กดริมให้พี่น้องเบิ่งเด้อบัดทีนี้นะครับเช็คริมนะครับเมื่อกี้ก็กดปุ่มต่างๆให้แล้วก็เปิด volume ขึ้นนะครับอ่า เปิดเสียงไว้อ่าเปิด volume ครับ เปิด volume ตรงนี้อ่ะ เอาเสียงมาจากเสียงดู เสียงไหนดีเนาะอ่าเสียงออร์แกนครับนี่ อ่าปิด เช็คเช็คริมขาวให้พี่น้องเบิ่งก่อนด้วยครับพี่น้อง เห็นบ่ตรงนี้ก็เป็นห้อยด้วยพี่น้องเด้อนะครับ อ่ะสีขาวติดทุกตัวครับ ติดทุกตัวเด้อสีขาวอ่ะมาเบิ่งสีดำมาที่นี่เบนเดอร์ก็ใส่ได้ครับเมื่อกี้โยกให้แล้วนะครับ อ่ะ ใส่ได้นะครับปกติทุกอย่างนะครับ มาเบิ่งจังหวะแน่นะครับจังหวะผ่านอ่าแบ่งไปเลยนะครับ นี่นะครับเพิ่นเขียนไว้นะครับ ตามนี้เลยครับ อ่านะครับ นี่เป็นพลาสติกเพิ่นหุ้มใบย่านนะครับย่านฝุ่นมันเข้าครับตัวนี้ ให้ฟังเสียงจังหวะบ่ทันใส่เบสครับตัวนี้ นะครับ จังหวะก็ลงไว้แล้วตัวนี้พร้อมส่งเลยครับตัวนี้ ตัวนี้พร้อมส่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ คีย์บอร์ดตัวนี้พร้อมส่งเลยครับตัวนี้ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับอ่าเดี๋ยวสีลองเล่นให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับส่วนราคาเดี๋ยวสิแจ้งพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ขายถูกๆครับตัวนี้ ขายตามสภาพความงามนะครับก็เลยขายราคาลงถูกแน่นะครับสภาพใส่งานได้ปกติทุกอย่างเลยมันอาจจะติดบอดี้ที่ว่ามันมีห้อยขีดข่วนแน่นะครับ ห้อยขีดข่วนอยู่ด้านข้างด้านอ่าด้านข้างนะครับแต่ว่าพวกหน้าจอ พวกหน้าจอพวกอ่าลูกยางพวกหยังนี่ปกติพวกลิ่มปกติทุกอย่างนะครับปุ่มก็กดติดทุกปุ่มครับมีไฟบ่ติดแน่เป็นบางดวงเฮาบ่ได้กดใส่เล่นดอกครับฟังนี่บางดวงบ่ติดนะครับนอกนั้นก็ใส่ได้ปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวสิเล่นอ่าพาพี่น้องเล่น เล่นให้พี่น้องให้ฟังแหมโอ้ยเล่นมือเดียวเด้อพี่น้องเด้อ มาจับกล้องให้แน่เด้อก็ได้นะครับจะได้เล่นนะครับ พวนตัว อ่า ฟังเสียงไปต่อไปเบิ่งครับ นะครับ อ่า มาลองฟังจังหวะไปนะครับ ครับ นะครับอ่ะลองฟังอีกสักจังหวะนะครับ จังหวะบืดตัวนี้ตัวนี้ลงไว้ในเครื่องแล้วครับตัวนี้นะครับ สามชานะครับ เอานะครับหากพี่น้องสนใจโทรมาสอบถามกันได้เด้อพี่น้องนะครับตัวนี้ขาย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ลงจังหวะลงเสียงแต่งไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมส่งเลยเด้อพี่น้องแต่พี่น้องโอนเงินมาปั๊บมืออื่นได้ส่งเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาโทรมาสอบถามกันได้บ่เอาก็บ่เป็นหยังนะครับ ของดีคุณภาพถูกนะครับแต่ว่าสภาพบ่ดีอาจจะมีฮอยขีดข่วน แน่นะครับก็เลยลดราคาลงให้พี่น้องแต่ว่ายังใส่งานได้ปกติผู้ใดมีงบน้อยนะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับตัวนี้รับงานออกงานได้สบายเลยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับออกหน้าเวทีก็ได้สบายนะครับตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด Yamaha รุ่น พี เอส อาร์ เอส เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับตัวนี้ของใหม่กับแพง แพงเลยครับตัวนี้หลายหมื่นแต่ว่าตอนนี้เขาเลิกผลิตแล้วนะครับก็เป็นของมือสองเด้อพี่น้องเด้อมีฮอยขีดข่วนแน่หากพี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ หากใส่เครื่องบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อหากใส่เครื่องบ่เป็นนะครับ ให้กดเข้าไปที่เมมเบอร์ตาแล้วก็อ่า ทักไลน์เข้ามานะครับเดี๋ยวบาวตาสิสอนบ่ว่าสอนหรอก เดี๋ยวบาวตาสิแนะนำการใส่เครื่องให้เด้อแต่ว่ารุ่นนี้เล่นง่ายครับเสียงก็เก็บง่ายจังหวะก็ใส่ง่ายนะครับมีแฟลชได้ก็เสียบได้ไหมนะครับอยากลงจังหวะหยังก็ลงนะครับแต่ว่าในในในตัวนี้บาวตาลงจังหวะไว้กับเสียงไว้บ่อึดนะครับพี่น้องเอาไปเล่นรับงานไว้เรียบร้อยนะครับเอาไปรับงานได้เลยสบายสบายนะครับตัวนี้นะครับเอาแค่ body มันอาจสิบ่ค่อยงามปานใดนะครับแต่ว่าด้านหน้าด้านบนนี่ครับถือว่า งามใช้ได้อยู่นะครับก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าด้านข้างอาจจะมีฮอยขีดข่วนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิเห็นตามบาตาที่เห็นนะครับหากอยู่ใกล้นะครับอยู่แถวบางพลีสมุทรปราการเด้อมื้อเช้าก็มีลูกค้าโทรมานะครับแต่ว่าอยากได้คีย์บอร์ดบาวตาแต่ว่าบาวตาบอกว่าบ่ได้นะครับบ่ได้มีการเก็บปลายทางเพิ่นก็เลยบ่กล้าซื้อนะครับก็ฝากอ่า แฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งหลายซอยกดซอยแชร์ให้แน่เด้อนะครับ ว่าซื้อของกับบ่าวต้าแล้วได้ของแท้บ่การบริการดีบ่เว้าจาเป็นจังไหนแนะนำการใช้เครื่องดีบ่นะครับ ผู้ใดซื้อไปแล้วก็อ่าคอมเมนต์แน่ก็ดีนะเด้อพี่น้องเพื่อคนอื่นเพิ่นอยากซื้อนำเพิ่นก็สิได้เห็นคอมเมนต์เพิ่นก็สิได้กล้าซื้อนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆอ่า พอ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 ทุกคนเนาะครับเนาะที่เป็น เอฟ ซี ที่ได้ซื้อคีย์บอร์ดกับบ่าวต้าไปแล้วนะครับบ่าวต้าบ่ได้ถิ่มเด้อซื้อไปแล้วจักเดือนก็ซ้ำนะครับซื้อไปแล้วอ่าเครื่องมีปัญหานะครับใส่ไปแล้วมันเสียงมันหายจังนั้นจังซี่นะครับก็สามารถเอามาลงจังหวะหรือมาเฮ็ดเสียงให้คืนก็ได้นะครับ เด้อแต่ว่าถ้าวันเครื่องซื้อไปแล้ว โอ้ยเครื่องมันเสียนู่นนี่นั่นบ่าวต้าก็บ่ได้รับซ่อมเด้อพี่น้องเด้อก็แจ้งไว้ก่อนนะครับ มันเป็นของมือสองนะครับ โอกาสเสียมันก็มีแน่นะครับ มันก็เป็นไปได้นะครับอ่ะคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก็ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม คีย์บอร์ด Yamaha รุ่น พี เอส อาร์ เอส เก้า หนึ่ง ศูนย์ ราคาเด้อ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย รวมส่งพร้อมจังหวะและเสียงแต่งเรียบร้อยพร้อมออกงานด้วยครับผม สวัสดีครับ